ครับมาแล้วครับแล้วครับจะเข้าแปดร้อยเมตรแล้ว โอ้โห โบเดลี่อันดับหนึ่งเลย โบเดลี่มาแล้วครับโอ้โห
สามจุดสองสี่
โบเดลี่ครับ โอ้ ตามมาด้วย
ตามด้วยโค้ชเช
เชนและแบงค์
ชื่ออะไรครับ
อนุช
อะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
เชน
สามจุดสามเก้า
อ้าวแบงค์
สามจุดสี่สอง
อ้าวฟิลธนุช
สามจุดสี่สี่
สามจุดสี่สี่ ไหนอ่ะสามคนเองไม่ใช่เหรอสี่แล้วเหรอ
สี่เข้าไปสี่คนแล้ว ติดตามมาด้วยไพศาล มาแล้วมาแล้ว
อ่าเทียสาร สี่จุดสองศูนย์
สี่จุดสองศูนย์ไพศาล
เข้าพร้อมกันไหมเข้าพร้อมกันไหม
จะละ
จุดสามห้า
สี่จุดสามห้าจะละกันอีกสี่จุดสามห้า
จุดสามเก้า
สี่จุดสามเก้าอีกด้ามโอ้โห ครับฟิตกันจัง
สามจุดศูนย์สองครับ
โอ้โหแน่นอนนี่
ห้าจุดศูนย์ศูนย์
โอ้โห
ของแชมป์ของแชมป์ของแชมป์ด้วยกัน ของแชมป์ด้วยกัน
มาแล้วน้องกวางที่สุดของหัวใจ มาแล้ว กวางมาแล้ว
ชูมือด้วยครับชูมือด้วย
โอ้
จำเองนะครับบอกแล้ว
เอาฟิวเดลี่ อ๋อ ฟิว safety safety เอาลงก่อนโอ้ โอ้โหฟิวสามสมหวัง คุณถวันโอ้โห สุดยอดแล้วครับสุดยอด โอ้ยเฮ้ยไปเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ประมุกประมุก ชัดชัย ทำด้วย safety ครับ safety โอ้โห
จุดหนึ่งสี่
โอ้โห อ่าพี่จู ใครจะทิ้งท้ายครับชั่วโมงนี้ กิติพงษ์อ้อยท่านมนพ มาแล้วครับแล้วครับ โอเค
เอาเท่าไหร่อ่ะ
เป็นไงบ้างครับ
โอ้แย่เลย
เป็นไงไหวไหม
เฮ้ยหัวแล้วใช่ไหม
สุดยอดไหม
เหนื่อยครับ
อ่าตามครับคนสุดท้ายครับนัมเบอร์วันกำลังจะทิ้งทวนแล้วครับ กำลังจะเข้ามาแล้วครับ คุณป้อม เร็วป้อมเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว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  อีกนิดเดียวนิดเดียว โอ้คุณถวันพามาส่งคุณถวันพามาส่งครับ พามาส่งเร็ว โอ้ พามารอบสองมาส่งรอบสองเข้าเวรครับ โอ้โหคุณถวันพามาส่งเลยครับ สุดโอ้โหพามาส่งเข้าเวรโอเค โอ้